ปธานสูตรที่สอง ว่าด้วยความเพียรใหญ่ มารได้เข้ามาหาเรา ผู้มีตนส่งไปแล้วเพื่อความเพียร บากบั่นอย่างยิ่ง เพ่งอยู่ ที่ใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา เพื่อบรรลุนิพพานอันเกษมจากโยคะ กล่าววาจาด้วยเอ็นดูว่า ท่านผู้สู้ผอม มีผิวพรรณเศร้าหมอง ความตายของท่านอยู่ในที่ไกล เหตุแห่งความตายของท่าน มีตั้งหนึ่งพันส่วน ความเป็นอยู่ของท่านมีเพียงส่วนเดียว ชีวิตของท่าน ผู้ยังเป็นอยู่ประเสริฐกว่า เพราะเมื่อท่านเป็นอยู่ จะกระทำบุญได้ ท่านประพฤติพรหมจรรย์ และบูชาไฟอยู่ ย่อมสั่งสมบุญได้มาก ท่านจักทำประโยชน์อะไรด้วยความเพียร ทางเพื่อความเพียรดำเนินไปได้ยาก กระทำได้ยาก ให้เกิดได้ยากยิ่ง มารได้ยืนกล่าวคาถาเหล่านี้ในสำนักของพระพุทธเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสคาถาประพันธ์นี้กะมารผู้กล่าวอย่างนั้นว่า มารผู้มีบาป ผู้เป็นเผ่าพันธุ์ของคนประมาท ท่านมาในที่นี้ด้วยความต้องการอันใด ความต้องการอันนั้นด้วยบุญแม้มีประมาณน้อย ไม่มีแก่เรา ส่วนผู้ใด ยังมีความต้องการบุญ มารควรจะกล่าวกะผู้นั้น เรามีศรัทธา ตบะ วิริยะและปัญญา ท่านถามเรา แม้ผู้มีตนส่งไปแล้ว ผู้เป็นอยู่อย่างนี้เพราะเหตุไร ลมนี้พึงพัดกระแสแม่น้ำทั้งหลายให้เหือดแห้งไปได้ เลือดน้อยหนึ่งของเราผู้มีใจเด็ดเดี่ยว ไม่เหือดแห้งหรอก เมื่อโลหิตเหือดแห้งไปอยู่ ดีและเสลดย่อมเหือดแห้งไป เมื่อเนื้อสิ้นไปอยู่ จิตย่อมเลื่อมใสโดยยิ่ง สติปัญญาและสมาธิของเรา ย่อมตั้งมั่นโดยยิ่ง เรานั้นเมื่อได้รับเวทนาอันอุดมอยู่อย่างนี้ จิตย่อมไม่เพ่งเล็งกามทั้งหลาย ท่านจงดูความที่สัตว์เป็นผู้บริสุทธิ์ กามทั้งหลาย เรากล่าวว่าเป็นเสนาที่หนึ่งของท่าน ความไม่ยินดีเรากล่าวว่าเป็นเสนาที่สองของท่าน ความหิวและความกระหาย เรากล่าวว่าเป็นเสนาที่สามของท่าน ตัณหา เรากล่าวว่าเป็นเสนาที่สี่ของท่าน ถินมิทธะ เรากล่าวว่าเป็นเสนาที่ห้าของท่าน ความขลาดกลัว เรากล่าวว่าเป็นเสนาที่หกของท่าน ความสงสัย เรากล่าวว่าเป็นเสนาที่เจ็ดของท่าน ความลบหลู่ ความหัวดื้อ เรากล่าวว่าเป็นเสนาที่แปดของท่าน ลาภสรรเสริญสักการะ เรากล่าวว่าเป็นเสนาที่เก้าของท่าน และยศที่ได้มาผิด ซึ่งเป็นเหตุให้บุคคลยกตนและดูหมิ่นผู้อื่น เรากล่าวว่าเป็นเสนาที่สิบของท่าน มารเสนาของท่านนี้มีปกติกำจัดซึ่งผู้คนผู้มีธรรมดำ ผู้ไม่กล้า ย่อมไม่ชนะซึ่งเสนาของท่านนั้น ส่วนคนผู้กล้าย่อมชนะได้ ครั้นชนะแล้วย่อมได้ความสุข ก็เพราะเหตุที่ได้ความสุขนั้น แม้เราจึงรักษาหญ้ามุงกระต่ายไว้ การมีชีวิตของเราน่าตำหนิ เราตายเสียในสงครามประเสริฐกว่า แพ้แล้วเป็นอยู่จะประเสริฐอะไร สมณพราหมณ์บางพวก ยังลงแล้วในเสนาของท่านนี้ ย่อมไม่ปรากฏ ส่วนผู้ที่มีวัดงาม ย่อมไปโดยหนทางที่ชนทั้งหลายไม่รู้ เราเห็นมารพร้อมด้วยพาหนะ ยกกองทัพออกแล้วโดยรอบ จึงมุ่งหน้าไปเพื่อรบ มารอย่าได้ทำเราให้เคลื่อนจากที่ โลกพร้อมด้วยเทวโลกย่อมครอบงำเสนาของท่านไม่ได้ เราจะทำลายเสนาของท่านเสียด้วยปัญญา เหมือนบุคคลทำลายภาชนะดินทั้งดิบทั้งสุกด้วยก้อนหินฉะนั้น เราจะกระทำสัมมาสังกัปปะให้ชำนาญและดำรงสติให้ตั้งมั่นเป็นอันดีแล้ว จากเที่ยวจากแคว้นนี้ไปอย่างแคว้นโน้น แนะนำสาวกเป็นอันมาก สาวกผู้ไม่ประมาทเหล่านั้น มีใจเด็ดเดี่ยวกระทำตามคำสั่งสอนของเรา จากถึงที่ซึ่งที่ไม่มีความใคร่ ที่ชนทั้งหลายไปถึงแล้วย่อมไม่เศร้าโศก มารกล่าวคาถาว่า เราได้ติดตามรอยพระบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้าสิ้นเจ็ดปี ไม่ได้ประสบช่องของพระสัมพุทธเจ้าผู้มีสิริ มารได้ไปตามลมรอบๆก้อนหินซึ่งมีสีคล้ายก้อนมันข้น ด้วยคิดว่า เราจะประสบความอ่อนแอในพระโคดมนี้บ้าง ความสำเร็จประโยชน์พึงมีบ้าง มารไม่ได้ความพอใจในพระสัมพุทธเจ้า ได้กลายเป็นลมหลีกไป ด้วยคิดว่า เราถึงพระโคดมแล้วจะทำให้ทรงเบื่อพระทัยหลีกไป เหมือนกาถึงสไลบรรพตแล้วบินหลีกไป ฉะนั้น พินของมารผู้ถูกความโศกครอบงำแล้ว ได้ตกจากรักแร้ ลำดับนั้น มารนั้นเสียใจ ได้หายไปในที่นั้นนั่นแล